มวลมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนมีธรรมะเป็นที่พึ่ง ธรรมะเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ที่จะช่วยคุ้มครองโลกของเรา ให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ โดยที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จะไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน และก็ บุญกุศลที่เราได้สั่งสมเอาไว้ จะช่วยประคับประคอง ชีวิตของเรา ให้มีความสะดวกสบาย ราบรื่น ในการสร้างบารมี ศีลที่เราได้รักษาเอาไว้อย่างดีแล้ว ก็จะทำให้เราได้รับความ เย็นกายเย็นใจ ไม่มีเวรมีภัยกับใคร และสมาธิที่เราหมั่นเจริญ ก็จะทำให้เรา มีดวงปัญญาความรู้แจ้ง ในสรรพธรรมทั้งหลาย ซึ่ง การที่เราได้ปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิ ปัญญานี้นะ จะทำให้ชีวิตของเรา มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขสมหวังกันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏใน ปาราสริยเถรคาถาว่า บุคคล พึงเว้นกิจอันไร้ประโยชน์เสีย เมื่อรู้ว่า สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ พึงเป็นผู้ไม่ประมาท มีปัญญาสอดส่องในสิ่งนั้น พึงถือเอาแต่กิจที่เป็นประโยชน์ และความยินดีอันประกอบไปด้วยธรรม และพึงประพฤติธรรม เพราะว่าความยินดีในธรรม เป็นความยินดีอันสูงสุด ความยินดีในธรรมนั้น เป็นความยินดีที่ประเสริฐที่สุด เพราะธรรมะเป็นสิ่งประเสริฐสูงสุด แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ท่านก็ทรงเคารพในธรรม เพราะธรรมะเท่านั้น ที่จะดับทุกข์ได้ อย่างแท้จริง ฉะนั้นผู้มีปัญญาที่ได้ศึกษามาอย่างดีแล้ว จึงมุ่งแสวงหาแต่ธรรมะ ไม่มัวไปแสวงหาอย่างอื่น เพราะว่า มันไม่เกิดประโยชน์แล้ว และก็ทำให้เสียเวลาในชีวิต แม้บัณฑิตในกาลก่อน ท่านก็มุ่งแสวงหาแต่ธรรมะ เพื่อความรู้ยิ่ง อันจะนำพาตนให้หลุดพ้นจากทุกข์ ไปสู่นิพพาน เมื่อครั้งที่สมเด็จพระบรมศาสดา ประทับอยู่ที่มหาวิหารเชตวัน ทรงปรารภถึงการบรรพชา ของนางปริพาชิกาสี่คน ให้เป็นเหตุ และทรงแสดงธรรมในท่ามกลาง พุทธบริษัททั้งสี่ ซึ่ง เรื่องก็มีอยู่ว่า ในเมืองเวสาลี มีกษัตริย์ลิจฉวี เจ็ดพัน เจ็ดร้อยเจ็ด องค์ ทรงปกครองเวสาลีรัฐประเทศอย่างเข้มแข็ง และกษัตริย์เหล่านี้ ก็ทรงพอพระทัยในการปุจฉาวิสัชนา ดังนั้น จึงมักจะมีการแสดง การปาฐกถากันอยู่เรื่อยๆ และก็มีการโต้วาทะ กับบรรดาบัณฑิต นักปราชญ์ในยุคนั้น รวมไปถึงนิครนที่มีความเฉลียวฉลาด ครั้งนั้น ได้มีนิครนคนหนึ่ง เป็นผู้ฉลาดในวาทะห้าร้อย เดินทางมาถึงนครเวสาลี กษัตริย์ลิจฉวีทั้งหลาย ได้ทรงสงเคราะห์นิครนนั้น โดยให้ที่พักอาศัย อันเหมาะสมในเมืองเวสาลี และต่อมาก็มีนางนิครน ผู้ฉลาดดุจเดียวกัน มาถึงเมืองเวสาลีอีกคนหนึ่ง กษัตริย์ลิจฉวี จึงได้โต้ตอบวาทะ กับนิครนทั้งสอง เป็นเชิงปุจฉาวิสัชนา ก็รู้ว่า นิครนทั้งสองท่านนี้เนี่ย มีความฉลาดสามารถเสมอกัน ดังนั้นกษัตริย์ลิจฉวี จึงประชุมกัน และก็มีความเห็นว่า ถ้าให้คนทั้งสองนี้แต่งงานกัน ก็จะได้บุตรธิดาที่ฉลาดเหมือนกับบิดามารดา บ้านเมืองก็จะมีคนฉลาดเพิ่มขึ้น ดังนั้น จึงอัญเชิญบุคคลทั้งสองท่าน ให้แต่งงานเป็นสามีภรรยากัน ซึ่งต่อมาทั้งสอง ก็ได้มีบุตรธิดาห้าคน เป็นหญิงสี่คน เป็นชายหนึ่งคน เมื่อเด็กทั้งห้าคนเจริญเติบโตแล้ว ก็ได้ศึกษาเล่าเรียนวาทะ ทั้งฝ่ายบิดาห้าร้อย ทั้งฝ่ายมารดาห้าร้อย ครั้นสำเร็จการศึกษาแล้ว บิดามารดาจึงสั่งธิดาทั้งสี่คนว่า ถ้ามีคฤหัสถ์คนใด ที่สามารถ แก้วาทะของเจ้าทั้งสี่ได้ เจ้า จึงยอมเป็นประชาบดีของเขา แต่ถ้าบรรพชิตท่านใด แก้วาทะของพวกเจ้าได้ เจ้าทั้งสี่ จงบวชในสำนักของบรรพชิตนั้น เมื่อบิดามารดาล่วงลับไปแล้ว น้องชายซึ่งเป็นคนสุดท้อง ก็รับหน้าที่ สอนศิลปวิทยา แก่บรรดากษัตริย์ลิจฉวี ส่วนพี่สาวทั้งสี่คน ได้ถือกิ่งไม้หว้า ออกจากเมืองเวสาลี เที่ยวสัญจรไปตามนครต่างๆเพื่อหาผู้ที่จะโต้ตอบวาทะกับตน จนกระทั่งลุถึงกรุงสาวัตถี ก็ได้ปักกิ่งหว้าไว้ ที่ประตูราชธานี แล้วก็สั่งพวกเด็กๆไว้ว่า ถ้าคฤหัสถ์หรือบรรพชิตท่านใด สามารถโต้ตอบวาทะกับเราได้ จงให้ผู้นั้น ทำลายกองดิน แล้วเหยียบย่ำ กิ่งหว้านี้เสีย พอสั่งเด็กๆอย่างนั้นแล้วก็เข้าไปในพระนคร ในการนั้น พระสารีบุตรเถระ ได้เดินบิณฑบาตผ่านมา แล้วก็มาพบกิ่งหว้านั้น เมื่อพวกเด็กๆชี้แจงเหตุการณ์ให้ทราบแล้ว ท่านจึงสั่งให้พวกเด็กๆเหยียบย่ำกิ่งหว้า แล้วสั่งว่า ให้เจ้าของกิ่งหว้า ตามไปที่ซุ้มประตูวัดพระเชตวัน สั่งแล้วท่านก็เข้าไปบิณฑบาตในพระนคร พอเสร็จจากการฉันภัตตาหารแล้ว ท่านก็มายืนรออยู่ที่ซุ้มประตูวัดเชตวัน เมื่อนางปริพาชิกาทั้งสี่ กลับมา ก็ทราบว่าพระสารีบุตรเถระ ต้องการจะโต้ตอบวาทะด้วย จึงกลับไปแจ้งข่าวแก่ชาวเมือง เพื่อให้ไปประชุมกันที่ซุ้มประตูวัดพระเชตวัน เมื่อข่าวการโต้วาทะ ระหว่างพระสารีบุตร กับปริพาชิกา แพร่สะพัดออกไป ก็เกิดโกลาหล เพราะว่ามหาชน จะได้ไปชมปัญญาบารมีของพระสารีบุตร ผู้ได้รับการสถาปนาไว้ ในตำแหน่ง เอตทัคคะ ผู้เลิศทางปัญญาจากพระพุทธองค์ และการปุจฉาวิสัชนาในสมัยนั้น ก็เป็นที่สนใจของชาวเมืองอย่างมาก เมื่อมหาชนมาประชุมกันแล้ว นางปริพาชิกาทั้งสี่ เป็นฝ่ายถามก่อน โดยได้ยกอวาทะพันหนึ่ง ขึ้นไต่ถามพระเถระเจ้า แต่ด้วยสติปัญญาอันเปรื่องปราด ของพระเถระ กอบกับท่านก็เคยศึกษาสิ่งเหล่านี้มาก่อนแล้ว ทำให้สามารถ แก้ไขปัญหาได้ทุกข้ออย่างง่ายดาย โดยไม่มีอะไรมาทำให้ท่าน ต้องลำบากใจเลย เมื่อตอบคำถามของคนทั้งสี่ จนแจ่มแจ้ง ทะลุปรุโปร่งแล้ว พระเถระจึงถามกลับไปอีกว่า ท่านทั้งหลายรู้วาทะอื่นอีกไหม หรือยังมีคำถามอื่นอีกไหม ปริพาชิกาทั้งสี่ก็ตอบว่า พวกเรานั้นไม่มีคำถามอื่นอีกแล้ว พระเถระจึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น เราจะขอโอกาส ถามเธอทั้งสี่บ้าง ปริพาชิกาทั้งสี่ก็กล่าวว่า ขอพระคุณเจ้าจงถามมาเถิด เมื่อข้าพเจ้าทราบก็จะแก้ไขถวาย พระเถระจึงถามคำถามเพียงข้อเดียวว่า อะไรที่ชื่อว่าหนึ่ง เธอเหล่านั้นมองหน้ากัน ด้วยความฉงนงงงวย แล้วก็ตอบพร้อมกันว่าพวกเรานั้นไม่ทราบ พระเถระเจ้าก็วิสัชนาให้ฟังว่า ธรรมะ ชื่อว่าหนึ่ง นางทั้งสี่ก็กล่าวกับพระเถระว่า พวกข้าพเจ้าปราชัยเสียแล้ว สมคุณเจ้ามีชัย พวกเราจะยอมทำตามพระคุณเจ้า พระเถระจึงถามว่า แล้วเธอทั้งหลายจะให้ทำอย่างไร นางก็บอกว่า บิดามารดาสั่งเอาไว้ว่า ถ้าหากมีบรรพชิตท่านใด สามารถไขปริศนาวาทะพันหนึ่งได้ ก็ให้พวกเรา ยอมตัวเป็นศิษย์ของบรรพชิตนั้น พระเถระเจ้า จึงให้เธอทั้งสี่ บรรพชาในสำนักพระอุบลวรรณาเถรี เมื่อเธอเหล่านั้นบรรพชาแล้ว ก็ขวนขวายในการศึกษาธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในไม่ช้าก็ได้สำเร็จอรหัตผล ได้สำเร็จวิชาสาม วิชาแปด อภิญญาหก สามารถขจัดกิเลสอาสวะออกจากใจได้ จนหมดสิ้น จากคนที่เคยมีความเชื่อ ในลัทธิอื่นมาก่อน พอเข้ามาบวชแล้วก็ยังได้สำเร็จกิจ อันสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา นับว่าเป็นเครื่องยืนยันได้ อย่างดีว่า ธรรมะ เป็นของกลางของโลก ที่เหมาะสมกับทุกความเชื่อ ทุกเพศทุกวัย โดยไม่จำกัด เชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ จากเรื่องนี้ เราจะเห็นได้ว่า สิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวก็คือธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีความสุขุมคัมภีรภาพ สามารถนำพามหาชนทุกหมู่เหล่า ไปสู่ที่สุดแห่งกองทุกข์ได้ ขอเพียงให้ลงมือปฏิบัติธรรม ให้สมควรแก่ธรรม แล้วก็ย่อมเข้าถึงธรรมได้อย่างแน่นอน แล้วก็สามารถ บรรลุพระธรรมกาย ภายในตัวได้ จนกระทั่งได้บรรลุธรรมกายอรหัต สามารถตัดกิเลส เป็นสมุจเฉทประหาร และก็มีนิพพาน เป็นที่ไป เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธ อย่าเพิ่งไปศึกษาอย่างอื่นให้มันยุ่งยากมากมายนัก ศึกษาสิ่งที่ชื่อว่าเป็นหนึ่งให้ได้เสียก่อน คือธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนอย่างที่ปริพาชิกาทั้งสี่ท่าน ได้ศึกษามาแล้ว และท่านก็ได้รับผลอันน่ายกย่องสรรเสริญอย่างยิ่ง คือ ได้สิ่งที่ประเสริฐสูงสุด คือพระรัตนตรัย ได้แก่สามประการอันประเสริฐสุด ซึ่งเราทั้งหลายเกิดมา ก็ว่าจะมาหาแก้ว เมื่อพบแล้ว อย่ามัวไปควานหาอย่างอื่น ให้หาพระแก้วใสในตัว จากการหมั่นเจริญสมาธิภาวนา แล้วเราจะได้สมปรารถนา ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข